สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปท่องเที่ยวกับ 20 ที่เที่ยวภูเก็ต มาแล้วต้องไปครบตามสไตล์มิสเตอร์ Mua Mark นะครับผม เราเริ่มต้นด้วยสถานที่แรกก่อนเลยครับ ที่แรกคือซูเปอร์ติ่มซำนะครับ เป็นร้านติ่มซำที่เมื่อคุณเดินทางแล้วออกมาจากสนามบิน 3 กิโลเมตร คุณจะเจอร้านนี้ก่อนเลยครับ ร้านนี้คือร้านที่ขายติ่มซำนะครับ มีทั้งบักกุเตนะครับ แล้วก็มีติ่มซำหลากหลายหน้าให้เราได้เลือกนะครับ รับรองว่าใครที่เดินทางมาที่ภูเก็ต คุณต้องเริ่มต้นสตาร์ทที่จุดนี้ Mua Mark ขออนุญาตแนะนำครับผม เมื่อเราได้ลิ้มลองติ่มซำสไตล์ภูเก็ตแล้วนะครับ เราต้องเริ่มต้นสตาร์ทไปที่จุดที่2นะครับ นั่นคือวัดพระทองนะครับ หรือพระผุดนะครับ ใครที่มาที่ภูเก็ตแล้วนะครับ ต้องกราบนมัสการพระผุดนะครับ เพราะว่าเป็น unseen ที่เก่าแก่ที่นี่ เพราะงั้นใครที่มาแล้วต้องเก็บจุดนี้นะครับ ไม่งั้นจะถือว่าคุณไม่ได้มา เพราะตอนนี้ Mua Mark กำลังพาคุณเดินทางตามเส้นทางภูเก็ตที่คุณไม่ควรพลาด ที่ต่อมานะครับนั่นคือย่านเมืองเก่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าย่านนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับ เรียกว่าเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ ที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ มารวมมาตั้งถิ่นฐานที่แห่งนี้ครับ ดูได้จากการออกแบบพวกตึกต่างๆ จะรู้เลยว่ามีทั้งแนวเชื้อชาติจีนนะครับ อินเดียยุโรป มุสลิมนะครับ หลาย ๆ แบบเลยทีเดียว ซึ่งมันทำให้เรามองเห็นถึงความคลาสสิก เวลาถ่ายรูปมันจะเหมือนคล้ายๆเยาวราชบ้างเหมือนคล้าย ๆ กับ กระบี่บ้างเหมือนกับอะไรหลาย ๆ แบบนะครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานกันหลายชนชาตินะครับ ซึ่งใครที่เดินทางมาที่ภูเก็ตตรงนี้จุดนี้ก็ถือว่าไม่ควรพลาด และก็ควรมาถ่ายรูปอย่างยิ่งเลยครับผม และแน่นอนว่าอีกจุดถัดมานะครับที่อยู่ในถนนเมืองเก่าเนี่ยก็คือมิวเซียมภูเก็ตนะครับที่ใครเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยต้องยอมเข้ามานะครับเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์นะครับเรียนรู้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีตนะครับเป็นเรื่องราวการกำเนิดของนครภูเก็ตนะครับผ่านการเมือง 4 ยุคสมัยนะครับวิถีของคนภูเก็ตอาจจะไม่เหมือนคนวิถีทั่วไปนั่นเองครับเพราะงั้นใครที่เดินทางมาตรงนี้ยังไงก็ต้องมาลอง เยี่ยมชมนะครับ museum นะครับสถานที่แห่งนี้ เดินไปเที่ยวไม่หยุดพักนะครับเริ่มหิวอีกแล้วเพราะงั้นเราจะมาแวะคอระคังคาเฟ่นะครับซึ่งรูปทรงและลักษณะเนี่ยจะเป็นธีมสีชมพูนะครับใครที่เป็นสายหวานเนี่ยจะชอบมาก เพราะว่าเขาจัดบุฟเฟ่คล้ายๆกับบุฟเฟ่ดอกไม้อลังการงานสร้างนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่าทั้งร้านเนี่ยดอกไม้บานสะพรั่งด้านในเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยดอกไม้นะครับสีชมพูนะครับสวยมากนะครับ เพราะเราสามารถที่จะมาถ่ายรูปดอกไม้ตรงนี้ ถ้าใครเห็นแล้วผมมั่นใจเลยว่าทุกคนต้องตีคิดไปเหมือนกับ Mua Mark ก็คือต้องใช้ดอกไม้เป็นล้านดอกนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะทำให้ทุกมุมของร้านทุกโต๊ะทุกผนังทุกที่นั่ง มีความสวยสดงดงามมากๆนะครับเป็นสีชมพูหวานแหววเลยทีเดียวนะครับและที่นี่ไม่ใช่เป็นแค่การตกแต่งเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงอาหารนะครับหรือขนมนะครับก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับจะเป็นขนมที่มีความหลากหลายมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเช่นมีทั้งบัวลอยนะครับแล้วก็เค้กแครอทนะครับแล้วก็มีเค้กอื่นๆ อีกด้วย ซึ่งตอนนี้โมมาก็สั่งเป็นอาหารไทยมาริมลองนะครับและขอบอกเลยครับว่าเมื่อคุณมาทานที่นี่แล้ว จากบรรยากาศที่คุณได้นั่งทานสีชมพูหวานแหวว พร้อมขนมหวานกำลังกลมกล่อมกำลังดีโมมาก็บอกเลยว่า ที่นี่จะต้องตกคุณได้อย่างแน่นอนครับ และนี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาด อีกหนึ่งที่ที่โมมาร์กแนะนำนะครับนั่นคือภูเก็ตทีคนะครับพอดีโมมาร์กมีโอกาสที่นั่งรถผ่านนะครับเห็นคนต่อแถวก็เลยตกใจครับว่ามีอะไรกันหรือเปล่านะครับโมมาร์กก็เลยลงไปเข้าคิวด้วยคนนะครับก็เลยมารู้ว่าอ๋อที่นี่มีของอร่อยนะครับซึ่งโมมาร์กก็ขอไม่พลาดนะครับและจะมารีวิวให้ทุกคนด้วยเพราะที่นี่อร่อยจริงๆก็คือ toast ครับผมเพราะงั้นวันนี้เนี่ยถ้าใครหลายๆคนนะครับเดินทางมาที่ภูเก็ตนะครับคุณต้องไม่พลาดตรงจุดนี้นะครับซึ่งเป็นจุดยามค่ำคืนอยู่เมืองเก่านะครับเป็นร้านเล็กๆไม่มีแอร์ครับอยู่ตรงมุมวงเวียนย่านเมืองเก่าภูเก็ตคนเยอะมากและถ้าคุณมาแล้วมาลองแล้วคุณจะรู้สึกไม่พลาดเหมือน Mua Mark ต่อมานะครับเป็นวัดชัยธารารามนะครับหรือวัดฉลองนะครับเนื่องจากว่าภูเก็ตเนี่ยนอกเหนือจากทะเลจะสวยแล้วนะครับเมืองเก่าภูเก็ตก็เต็มไปด้วยแสงสีสันแล้วนะครับก็ยังมีในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับที่ที่นี่บอกว่าวัดสวยมากนะครับและหนึ่งในวัดนั้นก็คือวัดชัยธารารามหรือวัดฉลองที่ภูเก็ตเนี่ยแหละครับเพราะงั้นใครที่เดินทางมาเนี่ยก็จะไม่พลาดนะครับว่าถ้ามาภูเก็ตปุ๊บต้องแวะที่วัดแห่งนี้นะครับที่ต่อมานะครับคือตลาดซีฟู้ดหาดลาวัยนะครับซึ่งเป็นตลาดซีฟู้ดเจ้าดังนะครับในภูเก็ตที่ใครมาแล้วเนี่ยต้องไม่พลาดนะครับถ้าคุณต้องการทานอาหารแบบสดๆขึ้นมาใหม่ๆนะครับแบบสดๆจริงๆนะครับสามารถที่จะเลือกทั้งทานปรุงที่ร้านได้หรือซื้อกลับไปก็ได้คุณต้องนึกถึงหาดที่นี่อย่างแน่นอนครับซึ่งวันนี้เนี่ย Mua Mark ก็พาทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยมาดูด้วยกันนะครับว่ามันสดแค่ไหนเราไปเลือกรับประทานด้วยกันเลยครับและตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการเลือกครับเห็นไหมครับว่าอาหารทุกอย่างนะครับที่อยู่ในตู้ที่เราเห็นตรงนี้คือเป็นของสดทั้งหมดนะครับซึ่งแน่นอนว่าชาวประมงที่นี่นะเขาก็จะมีการ จับมานะครับแล้วก็มาเลี้ยงไว้นะครับเพื่อรอสำหรับการทำเป็นอาหารให้กับเรานะครับซึ่งเราจะเลือกซื้อสดก็ได้หรือจะเลือกปรุงแล้วก็ทานที่ร้านเลยก็ได้นะครับซึ่งโมมาเนี่ยขอเลือกปู2ตัวนะครับขอเลือกกั้งนิดหน่อยกุ้งนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการทานอาหารเพื่อเติมพลังในระหว่างที่เราเดินทางที่จะท่องเที่ยวต่อไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเลือกจบปุ๊บเราก็สามารถสั่งได้ครับเดี๋ยวเอาทั้งหมดตรงนี้นะครับช่วยไปทำอาหารให้กับเราทีนะครับหรือเราจะให้เขาแนะนำก็ได้นะครับซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกฟินมากขึ้นเวลาที่เรามาทานอาหารที่ภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะอาหารทะเลซีฟู้ดนะครับและนี่คือสิ่งที่โมมาร์กได้มานะครับนั่นคือหอยนางรมสดนะครับ อร่อยมากนะครับ หรือแม้กระทั่งยำนะครับหรือแม้กุ้งทอดนะครับสดๆกุ้งแม่น้ำนะครับหอยเชลล์นะครับหรือแม้กระทั่งปูนะครับนึ่งปูแบบตัวใหญ่ๆ2ตัวรับรองว่าใครที่มาทานแล้วจะติดใจอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นหาดที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือหาดในหานนะครับเป็นหาดที่อยู่จากถัดจากแหลมพรหมเทพนะครับเป็นจุดอาบแดดของชาวต่างชาติที่นิยมมากๆนะครับทรายอาจจะไม่ได้ขาวมากเหมือนกับที่อื่นนะครับแต่ว่ามีความละเอียดสูงสุดนะครับบริเวณโดยรอบจะมีการขายของที่ระลึกประปรายนะครับรวมไปถึงนะครับการเดินทางจากหาดในหานเนี่ยก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือเป็นหาดที่ควรจะมาสักครั้งนะครับผม อีกหนึ่งที่คือหาดยะนุ้ยนะครับเป็นอ่าวเล็กๆนะครับถัดไปทางทิศเหนือของแหลมพรหมเทพประมาณ10 นาทีก็ถึงแล้วครับหาดตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่นิยมจากนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีบรรยากาศที่เงียบสงบครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนิยมมากๆครับเพราะงั้นชาวต่างชาติมักจะพยายามเดินทางมาที่นี่แล้วก็มาเล่นคล้ายๆกับหาดส่วนตัวของเขาไปแล้วนะครับหาดตรงนี้นะครับไม่มีจุดช้อปปิ้งนะครับแล้วก็จอดรถค่อนข้างน้อยมากวางแผนกันดีๆนะครับ อีกหนึ่งที่สำคัญนะครับที่โมมาขอแนะนำมาก็คือแหลมพรหมเทพนะครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คอีกอันนึงนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ใครที่มาภูเก็ตแล้วเนี่ยไม่ได้มาชมพระอาทิตย์ตกดินที่เนี่ยคุณจะถือว่าไม่ได้มานะครับเพราะว่านี่คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับซึ่งวันนี้โมมาร์คเองก็อยากจะมาดูเหมือนกันนะครับแต่บังเอิญนะครับว่าวันนี้เมฆมันหนานิดนึงนะครับดังนั้นเราจะไม่ได้เห็นจุดพระอาทิตย์ตกดินนะครับแอบเสียดายมาถึงทุกวันนี้แต่ถ้าใครมีโอกาสได้มาอย่าลืมมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่นะครับอีกหนึ่งร้านที่แนะนำนะครับนั่นคือ Poached Eggs นะครับเป็นร้านอาหารที่เกี่ยวกับไข่โดยตรงทั้งหมดนะครับปรุงด้วยไข่นะฮะโดยเฉพาะเลยเนี่ยถ้าใครจะฝากท้องในช่วงยามเช้าของภูเก็ตมัวมาก็ขออนุญาตแนะนำร้านนี้เลยนะครับเป็นร้านที่เติมพลังอย่างดีให้กับเราเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นคุณจะได้ลิ้มลองบรรยากาศของการทานอาหารเช้าที่มีไข่เป็นองค์ประกอบนะครับเพราะงั้นอันนี้นะครับคืออีกหนึ่งจุดที่มัวมาร์กแนะนำให้คุณต้องมานะครับ เดินทางกันต่อนะครับมาที่พระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรีนะครับพระใหญ่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญนะครับที่ค่อนข้างโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับศิลปะร่วมสมัยขนาดหน้าตักกว้าง 25.45 เมตรสูง 45 เมตรนะครับถือว่าองค์ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นใครที่เดินทางมาตรงนี้ต้องมาสักการะนะครับตรงจุดนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นพระใหญ่จากจังหวัดภูเก็ตที่คุณจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นแบบนี้ที่ไหนนะครับหรือที่อื่นโดยเด็ดขาดนะครับเพราะงั้นใครที่เดินทางมาก็จะมาชมวิวตรงจุดนี้นะครับที่องค์พระอยู่ด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นภาพใหญ่ของจังหวัดเมืองภูเก็ตซึ่งดูแล้วค่อนข้างที่จะฟินไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เดินทางมาไหว้หรือกราบสักการะที่นี่นั่นเองครับและนี่ก็คือ Mua Mark Reviewที่ Mua Mark กำลังถ่ายอยู่คือ Mua Mark กำลังมองเห็นวิวทั้งหมดนะครับบอกเลยว่าวันนี้จำไปจนวันตาย ต่อมานะครับหาดกะตะน้อยนะครับอีกหนึ่งที่นะครับที่คุณจะไม่ควรพลาดนะครับเวลาที่คุณจะเดินทางมาเล่นทะเลนะครับนั่นคือหาดแห่งนี้นะครับหาดตรงนี้จะไม่เหมือนจุดอื่นนะครับเพราะว่าหาดตรงนี้จะมีร้านให้เช่าอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมทางน้ำพร้อมให้บริการด้วยแล้วก็น้ำทะเลหาดกะตะน้อยเนี่ยคือจะใสสะอาดตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็สงบด้วยนะครับถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่นิยมมากๆครับสำหรับคนภูเก็ตนะครับ ต่อมานะครับติดกันนะครับนั่นคือหาดกะตะใหญ่นะครับซึ่งเป็นหาดที่เปิดกว้างให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาเล่นน้ำได้นะครับซึ่งแตกต่างจากหาดกะตะน้อยที่มีความเป็นส่วนตัวมากกว่านะครับแต่ว่าทั้งสองจุดเนี่ยก็เป็นจุดเด่นในเรื่องของการลงไปดำน้ำเหมือนกันเพื่อไปดูปะการังนะครับซึ่งทอดยาวตลอดแนวฝั่งเกาะปูเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นเกาะสวรรค์นะครับของคนรักการดำน้ำนะครับใครที่มาภูเก็ตแล้วอย่าลืมมาชมปะการังสวยๆกันนะครับ ดูทะเลกันมาเยอะแล้วเดี๋ยว Mua Mark ขอพาไปอีกที่นึงนะครับนั่นคือร้านเสื่อผืนหมอนใบนะครับหรือคาเฟ่นะครับสไตล์แคมปิ้งนะครับยกให้เป็นคาเฟ่ที่ Mua Mark เนี่ยรู้สึกประทับใจมากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในคาเฟ่ที่มีวิวบรรยากาศแบบริมชายหาดนะครับคือบรรยากาศคือดีมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความฟินนะครับเวลาที่เรามองจากจุดนี้ลงไปด้านล่างนะครับอารมณ์เหมือนกับเรากำลังพักอยู่ริมหาดเลยทีเดียวนะครับส่วนโซนนั่งมีหลากหลายรูปแบบนะครับร้านมีความกว้างขวางนะครับนั่งชิลๆได้นะมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างจะดีแล้วก็ลมเย็นๆจากทะเลสดชื่นจริงๆครับผมอันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในร้านที่ Mua Mark นี้ต้องประทับตาไว้ในใจเลยว่ามากี่ครั้งฉันต้องแวะแค่เราสั่งเครื่องดื่มฟินๆนะครับและนั่งริมหาดลมเย็นๆก็คุ้มแล้วครับ และเนี่ยคือวิวที่ Mua Mark เก็บมาฝากทุกๆคนนะครับใครที่มาแล้วอย่าลืมแวะมากันนะครับร้านเสื่อผืนหมอนใบ ต่อมานะครับจะเป็นหาดอีกหนึ่งหาดนะครับเราเรียกว่าหาดกะหลิมนะครับเป็นหาดเล็กๆก่อนถึงหาดป่าตองนะครับหาดกะหลิมเนี่ยเป็นหาดที่มีทรายครับละเอียดมากๆครับแต่ว่าปนหินก้อนเล็กๆนะครับมีโขดหินแล้วก็แนวปะการังคลื่นลมเนี่ยจะแรงตลอดเวลานะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมจะมาเล่นโต้คลื่นตรงนี้มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจที่อยากจะมาชมบรรยากาศฟินๆเห็นเรือพายไปพายมานะครับแล้วก็ไม่อยากจะวุ่นวายหรือจอแจใครหาดกะหลิมเนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับสายที่ไม่ได้อยากลงน้ำทะเลแต่ว่าอยากมาซึมซับบรรยากาศฟินๆริมหาดทรายนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือหาดกำมะลานะครับเป็นอีกหนึ่งหาดนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาน้อยมากยังคงรักษาไว้ซึ่งความสงบและความเป็นธรรมชาตินะครับยกเว้นยามค่ำคืนที่เราจะเริ่มมองเห็นคนที่มาดื่มเบาๆนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของทะเลยามค่ำแล้วก็พระอาทิตย์ตกดินกันนะครับตรงจุดนี้ก็ถึงเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งหาดที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือหาดสุรินทร์นะครับเป็นหาดที่สวยของภูเก็ตนะครับหาดทรายนี่คือขาวมากน้ำทะเลเนี่ยสีฟ้าอมเขียวนะครับดูสะอาดตาแล้วก็เป็นหาดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวตลอดทั้งปีนะครับโดยเฉพาะต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวเรื่องของการลงเล่นน้ำเพราะที่เนี่ยคลื่นลมค่อนข้างจะแรงมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเป็นอีกหนึ่งหาดที่คุณสามารถพักได้ตลอดทั้งวันนะครับเพราะมันชิลมากๆนะครับเหมาะแก่การที่เรามาลองแบบโต้คลื่นหรือทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะครับแต่อันนี้แนะนำนะครับว่าเวลาลงต้องระมัดระวังด้วยครับ อีกหนึ่งที่สำคัญนะครับนั่นคือหาดป่าตองนะครับอันนี้จะเป็นหาดที่ คนส่วนใหญ่จะมาเดินท่องเที่ยวกันมากกว่านะครับเป็นยามค่ำคืนเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆ night market นะครับใครที่เดินทางมาที่ภูเก็ตก็อยากจะมีช่วงเวลาพักผ่อนเดินท่องเที่ยวชิลๆนั่งดื่มนะครับหรือแม้กระทั่งเดินชมของหรือซื้อของนะครับเพราะงั้นต้องแนะนำที่นี่เลยคือหาดป่าตองนะครับซึ่งใครหลายๆคนที่มาตรงนี้แม้กระทั่ง Mua Mark เองก็ไม่ยอมพลาดนะครับเพราะที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่ Mua Mark เนี่ยจะพักผ่อนจากการเดินทางมาทั้งวัน ชิลๆแบบการเดินทางเต็มท้องถนนไปด้วยผู้คนนะครับแล้วก็อาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์และนี่คือหนึ่งจุดที่คุณจะต้องเดินทางมาเช่นเดียวกันครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ทั้งหมด 20 จุดที่Mua Mark เก็บมาให้คุณถ้าคุณอยากจะมาเดินทางเที่ยวภูเก็ตหวังว่าจะชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้Mua Mark ด้วยนะครับสวัสดีครับ